สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสียงจากโลก Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกถึงฉายาที่ประเทศไทยได้รับจากทั่วโลก ด้วยฉายาที่ฟังดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นก็คือสยามเมืองยิ้ม หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนไทยถึงยิ้มบ่อยขนาดนั้น และรอยยิ้มนี้มีความหมายอะไรมากกว่าแค่การแสดงออกทางสีหน้า ต่อจากนี้เราจะพาทุกคนไปค้นพบความลับเบื้องหลัง รอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์นี้กันนะครับ โดยประเทศไทยถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และเมื่อคุณได้มาเยือน คุณจะเข้าใจได้ทันทีว่า ตั้งแต่ก้าวแรกที่คุณเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทย คุณจะได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มจากผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพนักงานต้อนรับในสนามบิน คนขับแท็กซี่ หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เดินสวนกันบนท้องถนน รอยยิ้มของคนไทยไม่ใช่แค่การทักทาย แต่มันคือภาษาสากลที่ใช้สื่อสารกันได้หลากหลายสถานการณ์ มันคือการบอกว่ายินดีต้อนรับ โดยไม่ต้องใช้คำพูด มันคือการแสดงออกความขอบคุณ หรือแม้แต่การขอโทษในสถานการณ์เล็กๆ น้อยๆ และบางครั้งมันก็คือการแสดงออกความเข้าใจและความใจเย็นเมื่อเกิดความเข้าใจผิด รอยยิ้มเหล่านี้ไม่ได้ถูกปรุงแต่ง แต่มันมาจากวัฒนธรรมที่ถูกปลูกฝังความเมตตา การเกรงใจ และความต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า แล้วอะไรคือรากฐานที่ทำให้รอยยิ้มเป็นส่วนหนึ่งของคนไทย หนึ่งเลยก็คือพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลอย่างมากต่อจิตใจคนไทย สอนให้มีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น และความปล่อยวาง อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือแนวคิดความเกรงใจ การไม่ต้องการที่จะรบกวนผู้อื่น การให้พื้นที่ส่วนตัว และการหลีกเลี่ยง การทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจทำให้คนไทยเลือกที่จะยิ้ม เพื่อรักษาสัมพันธภาพที่ดีในสังคม รอยยิ้มจึงไม่ได้เป็นแค่การแสดงออกภายนอก แต่มันเป็นผลผลิตจากค่านิยมและความเชื่อจากรากลึกในสังคมไทย ที่มุ่งเน้นความกลมเกลียวและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ คุณจะเห็นรอยยิ้มของคนไทยได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสตรีทฟู้ดพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังง่วงกับการทำอาหาร แต่ก็ยังเงยหน้าขึ้นมายิ้ม และพูดคุยกับลูกค้าด้วยความเป็นกันเอง บนท้องถนนการสบตากับคนแปลกหน้าที่เดินสวนกันไปมา มักจะตามมาด้วยรอยยิ้มเล็กๆ น้อยๆ ที่สร้างความรู้สึกที่ดี เมื่อคนที่ทำผิดพลาดแทนที่จะแสดงความโกรธ คนไทยมักจะยิ้มแห้งๆ หรือพยักหน้าเข้าใจเพื่อไม่ให้สถานการณ์ตึงเครียด และแม้แต่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก บางครั้ง แม้แต่เผชิญกับปัญหา คนไทยก็ยังยิ้มสู้เพื่อแสดงความเข้มแข็งและมองโลกในแง่ดี รอยยิ้มเหล่านี้แสดงบรรยากาศที่เป็นมิตรและอบอุ่น ให้ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย และได้รับการต้อนรับที่แท้จริง สยามเมืองยิ้มจึงไม่ใช่แค่การโฆษณา แต่เป็นแก่นแท้ทางจิตใจของคนไทย ที่ส่งมอบความเมตตา ความจริงใจ และการต้อนรับผ่านภาษาสากลที่เข้าใจง่ายที่สุดอย่างรอยยิ้มนี่เองนะครับ ลองไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติดูนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยความคิดเห็นแรกเป็นชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้นะครับ ก่อนมาประเทศไทยฉันได้ยินเรื่องสยามเมืองยิ้มมาเยอะมาก แต่ก็ไม่คิดว่าจะจริงขนาดนี้ ตั้งแต่ก้าวเท้าลงจากเครื่องบิน ทุกคนที่เจอไม่ว่าจะเป็นพนักงานสนามบิน คนขับแท็กซี่ หรือแม้แต่แม่ค้าตามตลาดก็ส่งรอยยิ้มที่จริงใจมาให้เสมอ มันไม่ใช่รอยยิ้มแบบตามมารยาท แต่มันรู้สึกเหมือนเป็นการต้อนรับจากใจจริงที่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยมากๆ ฐานะนักท่องเที่ยวที่เดินทางคนเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิ่งที่ฉันประทับใจที่สุดที่เดินทางมาในประเทศไทยก็คือน้ำใจของคนท้องถิ่น ฉันเคยหลงทางในตรอกลึกๆที่เชียงใหม่ พยายามดูแผนที่อยู่สักพัก ก็มีคุณป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาหาและพยายามถามว่าจะไปไหน ทั้งๆที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แกเลยโทรหาหลานสาวให้ช่วยคุยกับฉัน ฉันก็เข้าใจทางและยังเดินทางไปส่งที่ปากซอยอีกด้วย มันเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจมาก คนไทยพร้อมช่วยเหลือจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันชอบกินสตรีทฟู้ดมากๆ และนั่นแหละคือจุดที่ฉันได้สัมผัสความเป็นมิตรของคนไทยอย่างแท้จริง พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่จะยิ้มแย้ม อธิบายเมนูอย่างอดทน บางคนก็จำหน้าฉันได้ และทักทายเหมือนเพื่อนเก่า ทำให้การกินอาหารข้างทางไม่ใช่แค่เรื่องอิ่มท้อง เป็นการได้ใกล้ชิดกับวิถีชีวิตของผู้คนจริงๆ พวกเขามักจะถามว่าอร่อยไหม ชอบไหม ทำให้ฉันรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยว ความคิดเห็นต่อมาครับ วัฒนธรรมสบายๆของคนไทยเป็นอะไรที่ฉันชอบมาก ในฐานะคนที่มาจากประเทศที่ทุกอย่างดูเร่งรีบและเคร่งเครียด ที่นี่ผู้คนไม่ดูรีบร้อน ไม่กดดัน ไม่ค่อยแสดงอารมณ์โกรธเกรี้ยวให้เห็นง่ายๆ เคยมีครั้งหนึ่งฉันเผลอทำแก้วกาแฟแตก แทนที่จะโดนดุ พนักงานกลับยิ้มแย้ม บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ สบายๆ มันทำให้ฉันประทับใจในความจริงใจและความเมตตาของพวกเขามากๆ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ การเดินทางในกรุงเทพด้วยรถเมล์หรือเรือด่วนเป็นอะไรที่สนุกและวุ่นวายในเวลาเดียวกัน สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจเลย นั่นก็คือ คนไทยมักจะเสียสละที่นั่งให้คนแก่หรือเด็กก่อนเสมอ บางครั้งก็มีคนช่วยยื่นมือมาดึงให้ขึ้นจากเรือด้วยซ้ำ มันแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันที่ต่างจากสิ่งที่ฉันเคยเจอในบ้านเกิด ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันประหลาดใจกับความเคารพและการให้เกียรติผู้คนของคนไทยที่ให้กันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ หรือการใช้คำพูดที่สุภาพ ครับ ค่ะ มันเป็นวัฒนธรรมที่งดงาม และเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีเมื่อได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน แม้แต่ในฐานะนักท่องเที่ยว พวกเขาก็ยังคงปฏิบัติกับเราด้วยความเคารพเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ บางครั้งฉันเคยมีคำถามเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือประเพณีไทย พอถามคนท้องถิ่นพวกเขาก็จะอธิบายอย่างอดทนและกระตือรือร้น แม้จะมีอุปสรรคทางภาษาบ้าง แต่ความพยายามที่จะถ่ายทอดและแบ่งปันความรู้ของพวกเขามันน่าทึ่งมาก เหมือนกับการเปิดโลกให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ รู้สึกว่าคนไทยมีอารมณ์ขันและชอบหัวเราะ เขามักจะเล่นมุกตลกเล็กๆ น้อยๆ หรือหัวเราะเมื่อมีการสื่อสารผิดพลาด แทนที่จะรู้สึกอึดอัด มันทำให้บรรยากาศผ่อนคลายและสนุกสนานมากขึ้น และทำให้ฉันรู้สึกเข้าถึงง่ายขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความรู้สึกปลอดภัยและได้รับการดูแลเป็นอย่างดี คือสิ่งที่ฉันได้รับจากคนไทย ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุด หรือการเตือนให้ระวังเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่นการเดินทางเท้าที่ขรุขระ พวกเขาแสดงความห่วงใยในแบบที่ฉันไม่คาดคิดว่าจะได้รับจากคนแปลกหน้า แล้วก็มาถึงความคิดเห็นของท่านสุดท้ายนะครับ ฉันชอบที่จะเดินสำรวจตามตรอกซอกซอยในประเทศไทย บางครั้งมันก็มีคนไทยออกมาทักทายจากบ้านของพวกเขา หรือเด็กๆโบกมือทักทายด้วยรอยยิ้ม มันเป็นโมเมนต์เล็กๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นแค่คนแปลกหน้า แต่เป็นผู้มาเยือนที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่ชาวต่างชาตินะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยได้รับฉายาว่าสยามเมืองยิ้มนั่นเองนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ